สวัสดีค่ะเด็กๆ KruTum ธนพรนะคะ นักเรียนกรุณาเปิดหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป สาม หน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ นี่คือหัวข้อการเปรียบเทียบจำนวนในกรณีที่หลักแต่ละหลักไม่เท่ากันนะคะ คืออะไรคะ เช่น ข้อหนึ่ง เลขตัวหน้าเป็นเลขเก้า และอีกตัวหนึ่งเลขตัวหน้าเป็นเลขหนึ่ง นักเรียนดูค่ะ มันอยู่คนละหลักใช่ไหมคะ เรามาเปรียบเทียบนี่คือ เก้าพัน อันนี้ส่วนหลักพันของจำนวนนี้คือ ศูนย์ แต่ว่าจำนวนข้างหน้านี้มีถึงหลักหมื่น เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องมากกว่าค่ะ ตัวหน้ามากกว่า หนูเขียนเครื่องหมายมากกว่า นักเรียนลองทำอีกห้าข้อนะคะ เดี๋ยวครูจะลองทำให้ดูอีกสักข้อหนึ่งคือข้อห้าแล้วกันนะคะ เอาข้อสี่แล้วกันค่ะ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง กับอีกตัวหนึ่งตัวหลัง เก้าพันแปดร้อยเก้า นักเรียนทำถูกแล้วค่ะ เลขข้างหน้ามากกว่าค่ะ ให้เปรียบเทียบแค่มากกว่ากับน้อยกว่านะคะ ต่อไปมาดูข้อสองใหญ่ นักเรียนทำต่อเองเลยนะคะลูก ต่อไปไปดูข้อสองใหญ่ เท่ากับหรือไม่เท่ากับ เปรียบเทียบจำนวน เก้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด กับตัวหลังคือ หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบสาม ไม่เท่ากัน เก่งมากค่ะ มาดูเดี๋ยวครูจะทำให้ดูอีกข้อหนึ่งคือข้อสุดท้ายนะคะ ข้อห้า จำนวนทั้งหมดตั้งแต่หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาบวกกัน เก้าพัน บวกเจ็ดร้อย บวกแปดสิบ บวกห้า นักเรียนทำถูกแล้วค่ะ เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า กับอีกตัวหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ด หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ด ใช่ค่ะ เห็นบวกกันน้อยกว่า แต่จริงๆนี่คือหลักหมื่นนะคะ ตัวนี้ไม่เท่ากับค่ะ หรือจะบอกว่าตัวนี้มากกว่านั่นเอง หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ด มากกว่าก็ได้ แต่ว่าโจทย์เขาให้ใส่แค่เท่ากับหรือไม่เท่ากับนะคะ เด็กๆพอเข้าใจกันไหมคะ วันนี้ขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่เป็นเป็นรูปเด็กผู้หญิงด้วย หลังจากจบคลิปรายการนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ตั้งใจเรียน รักษาสุขภาพ สวัสดีค่ะ